สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ฟอร์ด ทอล์ค เดือนตุลาคม สำหรับเดือนนี้นะครับ เรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งทางด้านการสนับสนุนภาคการเกษตร การสนับสนุนภาครัฐในกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ Tour of Thailand การสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมที่ฟอร์ดทำอย่างต่อเนื่องเสมอมา มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในประเทศไทย ฟอร์ดเล็งเห็นถึงความสำคัญและความพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง ช่วยผลักดันให้ภาคธุรกิจผ่านพ้นวิกฤต และเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเกษตรกร ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งครับในการสนับสนุนภาคการเกษตร ด้วยแคมเปญ ฟอร์ดพร้อมเคียงข้างคุณ บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้กับเกษตรกรไทยผู้ใช้รถกระบะทุกยี่ห้อที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศไทยครับ โดยเกษตรกรที่มีใบทะเบียนเกษตรกรทบค หกสิบ และมีชื่อเป็นเจ้าของรถกระบะตามคู่มือจดทะเบียนรถ สามารถนัดหมายผู้จำหน่ายฟอร์ดที่ท่านสะดวก เพื่อนำรถเข้ารับการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านสามารถดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ครับ นอกจากการสนับสนุนภาคธุรกิจแล้วนะครับ ฟอร์ดยังร่วมสนับสนุนกิจการต่างๆของภาครัฐอย่างต่อเนื่อง โดยเราได้รับเกียรติจากสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเราได้มอบรถยนต์ทั้งสิ้น สามสิบสี่ คัน เพื่อสนับสนุนคณะกรรมการจัดการแข่งขันตลอดช่วงการจัดงาน ประกอบด้วยรถกระบะ Ford Ranger จำนวน ยี่สิบสาม คัน และ Ford Everest จำนวน สิบเอ็ด คัน นำขบวนการแข่งขัน สนับสนุนทัพนักกีฬา อำนวยความสะดวก ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ทั้งทางด้านการกีฬา พัฒนานักกีฬาทีมชาติเพื่อให้มีโอกาสเพิ่มพูนประสบการณ์จากการแข่งขัน และได้รับคะแนนสะสมสำหรับการแข่งขันจักรยานในระดับโลก ทั้งมีส่วนช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น ตลอดเส้นทางการแข่งขันกว่า หนึ่งพัน กิโล จากจังหวัดสมุทรสงคราม ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นอกจากนี้ ฟอร์ดยังร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆ โดยจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนรถยนต์ ฟอร์ด เพื่อจัดกิจกรรม Thaication The Series Project สองพันยี่สิบ ที่ชวนคนไทยนะครับไปสัมผัสความงดงามในสถานที่ต่างๆ สัมผัสวิถีชีวิต และสัมผัสธรรมชาติในเมืองไทย ด้วยการเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบแรลลี่ ตามเทรนด์การท่องเที่ยวในวิถีใหม่ที่นิยมการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ โดย ฟอร์ด ได้สนับสนุนรถยนต์อเนกประสงค์ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ และรถกระบะ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตลอดช่วงเวลาการจัดงาน และยังจับมือกับผู้จำหน่าย ฟอร์ด เชิญชวนลูกค้า ฟอร์ด ร่วมเดินทางไปกับคาราวานแรลลี่ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครั้งนี้ด้วยครับ โดยกิจกรรมของลูกค้า ฟอร์ด ในจังหวัดอุดรธานี ลูกค้าได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพกับช่างภาพมืออาชีพ และร่วมกิจกรรมแรลลี่ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนที่หมู่บ้านคีรีวงกต และไปสิ้นสุดที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับสำหรับลูกค้าฟอร์ดที่จังหวัดเชียงราย ได้เข้าเยี่ยมชมโครงการพัฒนาดอยตุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ แวะจิบชาที่ไร่ชาฉุยฟง และผ่อนคลายกายและใจด้วยกิจกรรมโยคะ ส่งเสริมทั้งร่างกายจิตใจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมๆกันครับ นอกจากการสนับสนุนกิจกรรมของภาครัฐแล้วนะครับ ฟอร์ดยังคงมอบสิ่งดีๆคืนสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนกันยายนของทุกปีนะครับ ฟอร์ดมีกิจกรรม Ford Global Caring Month ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาสาสมัคร ฟอร์ดทั่วโลกทำกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อปลุกพลังจิตอาสาในการคืนสิ่งดีๆสู่สังคมครับสำหรับในประเทศไทยนะครับ ในปีนี้เราสานต่อโครงการการจัดการน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ Water Go Green ต่อเนื่องเป็นปีที่ห้านะครับ เป็นโครงการเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ฟอร์ดทำงานร่วมกับชุมชนต่างๆในจังหวัดระยอง เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค ด้วยการนำเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุน Ford Motor Company ครับ เราร่วมมือกับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนหรือ พี ดี เอ และส่วนราชการในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง สร้างถังเก็บน้ำและติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ให้กับโรงเรียนวัดเกาะลอย รวมทั้งจัดทำแปลงปลูกผักตามวิถีเกษตรอินทรีย์ โดยอาสาสมัครชุมชน ทั้งครูและนักเรียน แสดงพลังจิตอาสากันอย่างคับคั่งครับ ระบบสูบน้ำที่จัดทำขึ้นจะช่วยการจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าลง ส่วนแปลงปลูกผักออร์แกนิกนะครับ จะใช้บริโภคในโรงเรียน และเป็นศูนย์กลางการฝึกทักษะอาชีพเกษตรอินทรีย์ และเป็นโครงการนำร่องที่จะต่อยอดไปยังสถานศึกษาอื่นๆได้อีกด้วยครับ นับเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนที่เราเข้าไปดำเนินธุรกิจ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน เน้นการศึกษา การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะเริ่มวางแผนอะไรใหม่ๆ เช่นการเดินทางท่องเที่ยว หรือมุ่งมั่นกับการทำงานหรือธุรกิจส่วนตัว ฟอร์ดขอมีส่วนร่วมนะครับ ในการช่วยผลักดันทุกความสำเร็จ ด้วยการนำเสนอรถยนต์ที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะ และเทคโนโลยีอันทันสมัย ครอบคลุมความต้องการการใช้งานที่หลากหลาย เป็นพาหนะคู่ใจเพื่อจะช่วยคุณฝ่าฟันทุกอุปสรรคครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังพร้อมเคียงข้างคุณในทุกย่างก้าว ด้วยการพัฒนาการทำงานด้านการบริการลูกค้า มุ่งเน้นให้ลูกค้าใช้รถด้วยความมั่นใจ และความพึงพอใจสูงสุดครับ